บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของข้าหัวใจของมันจะต้องแตกต่างออกไป Jiang Feng เกลียดคนอย่าง Jiang Di ที่ถูกและผิดที่ไม่มีจุดยืนที่มั่นคง เมื่อประเทศมีปัญหาทั้งภายในและภายนอก คนอย่างเจียงตี้มักจะเป็นคนทรยศ แม้ว่าเขาจะมีความบาดหมางกับแอลยูเจียซุน แต่แอลยูเจียซุนก็ยืนหยัดอย่างแน่วแน่เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ถูกและผิด และเขาเป็นคนจีนที่แข็งแกร่ง เมื่อ Jiang Feng ตกเป็นเป้าหมายเจียงตี้ก็โกรธเพราะความลำบากใจ ตัดสินคะแนน คุณต้องการจะตัดสินคะแนนยังไง ดูสิว่าใครอยู่ข้างหลังคุณ Jiang Feng พูดอย่างเฉยเมย ใคร เจียงตี้หันกลับมาโดยไม่รู้ตัว หวดทันทีที่เจียงตี้หันศีรษะร่างของ Jiang Feng ก็ระเบิดเหมือนลูกธนู และเท้าขวาของเขาก็กลายเป็นผีและเตะอย่างแรงไปที่หน้าอกของเจียงตี้ ชูซี่กล้า Jiang Di กลับมามีสติและเบิกตากว้าง มันสายเกินไปที่เขาจะหลบในระยะสั้นๆจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม บูม ภายใต้สายตาของทุกคน Jiang Feng เตะหน้าอกของ Jiang Di อย่างแรงด้วยเท้าขวาของเขา Jiang Di พ่ายแพ้และ Jiang Feng เตะเขาที่บินไปไกลกว่าสิบเมตร ในที่สุด Jiang Di ก็ชนกำแพงด้วยหลังของเขาร่างกายของเขาอ่อนปวกเปียกอยู่บนพื้นเลือดเก่าเต็มปากกระชอกออกมาและเขาสูญเสียพลังในการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง ดวงตาของ Jiang Feng ดูถูกอย่างมากคุณชอบที่จะเป็นขี้ข้าของใครบางคนใช่ไหมนี่คือราคาของการไม่มั่นคง ในขณะนี้ทุกคนมองไปที่ Jiang Di โดยไม่มีร่องรอยของความสงสาร พวกเขารู้ว่าตอนนี้เจียงไดกระตุ้นให้วาตานาเบะอิจิโร่ฆ่า Jiang Feng และยื่นข้อศอกไปยังคนดงยี่อิ่งอย่างแน่นหนา Jiang Di ออกไปจากโลกศิลปะการต่อสู้เซ็นทรัลเพลน แอลยูเจียซุนพูดเป็นคนแรก Jiang Di ขยะอย่างคุณออกไปจากโลกศิลปะการต่อสู้ที่ราบภาคกลาง ถูกต้องออกไปจากโลกศิลปะการต่อสู้ที่ราบภาคกลาง ฝูงชนโกรธมาก หลังจากที่ทุกคนดูเจียงตี้ก็หน้าซีดและไม่มีร่องรอยของเลือดบนใบหน้าของเขา เขารู้ว่าเขาเย็นชาและเขาก็เย็นชาไปเสียหมดในโลกของศิลปะการต่อสู้ที่ราบลุ่มภาคกลาง เมื่อนึกถึงชื่อเสียงในทางลบของเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากการทำให้ Jiang Feng ขุ่นเคือง ใบหน้าของเจียงตี้ก็เต็มไปด้วยความสำนึกผิดและไม่มีร่องรอยของความเย่อหยิ่งอีกต่อไป หลังจากจัดการเจียงตี้เรียบร้อยแล้ว Jiang Feng มองไปที่กงหลิงซาน สาวน้อยไปกันเถอะ ขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์เจียง หลู่เจียนซุนกล่าวด้วยความเคารพ ขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์เจียง คนกลุ่มหนึ่งมอง Jiang Feng ด้วยความทึ่ง พวกเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าหากไม่ใช่เพราะ Jiang Feng ในวันนี้ วาตานาเบะ อิจิโร่เพียงคนเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายการประชุมศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดโดยที่มิยาโมโตะ ไดโซนักดาบตงอิงไม่ลงมือ ชื่นชม ผู้คนนับพันมองดู Jiang Feng ด้วยความชื่นชมในสายตาของพวกเขา Jiang Feng ไม่ได้อยู่อีกต่อไปเขาขับรถปอร์เช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปยังโรงเรียนกองลิ่งชาน เมื่อเห็นใบหน้าที่เคร่งขรึมของ Jiang Feng หัวใจของกองลิ่งชานก็เต้นแรงอย่างบ้าคลั่งด้วยเหตุผลบางอย่าง นี่ นี่คือความรู้สึกของการเต้นของหัวใจเหรอ ความรักที่กองลิ่งชานปรารถนาตั้งแต่ยังเด็กคือการที่อีกครึ่งหนึ่งของเธอเป็นฮีโร่ของโลก การเปิดเผยตัวตนของ Jiang Feng ในฐานะเจ้าชายน้อยแห่งกู่เจิงทำให้กองลิ่งชานตกตะลึงอย่างมาก ตอนนี้ Jiang Feng ทำให้ทุกคนตกใจอีกครั้งด้วยทักษะของเขา และโดงี้อิงซอสมาสเตอร์ระดับโลกคุกเข่าลงเพื่อดู Jiang Feng ไม่ต้องพูดถึงว่ากองลิ่งชานตกตะลึงในใจของเขาเพียงใด เมื่อมองดูใบหน้าที่เป็นผู้ใหญ่และเคร่งขรึมของ Jiang Feng อย่างลับๆกองลิ่งชานก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงและความรู้สึกของความรักครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นเอง Jiang Feng ตระหนักว่ากองลิ่งชานแอบมองเขา ดังนั้นเขาจึงหันศีรษะไปอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้น Jiang Feng พูดว่าไม่แล้วคุณกำลังดูอะไรอยู่เมื่อนึกถึงการตีความกู่เจิงที่โรแมนติกของ Jiang Feng ในคอนเสิร์ตครั้งก่อนและนึกถึงการแสดงอันน่าทึ่งของ Jiang Feng ที่การประชุมเซ็นทรัลเพลน มาเทียลอาร์ตวันนี้กองลิ่งชานหายใจเข้าลึกๆราวกับว่าเธอได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญในใจแล้ว พี่สาว พี่เขยฉัน ฉันชอบเธอได้ไหม กงหลิงซานพูดพร้อมกัดฟันทันทีที่เธอพูด กงหลิงซานรู้สึกละอายใจมากที่เธออยากจะหารอยแตกบนพื้นแล้วแอบเข้าไป บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉันแอบชอบพี่เขยความรู้สึกนี้น่าละอายจริงๆ คุณรู้ไหมว่า Jiang Feng เป็นสามีของกองอี้อิงเก้น้องสาวของเขา Jiang Feng แตะหน้าผากของกองลิ่งชาน ฉันไม่มีไข้ คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉัน ฉันไม่ได้พูดไร้สาระฉันจริงจังพี่เขยฉันชอบคุณได้ไหมกงหลิงซานพูดอย่างกล้าหาญอีกครั้ง เธอเป็นคนเปิดเผยเสมอและเมื่อ Jiang Feng ถามเธอกองลิ่งชานกอดไม่ได้ที่จะแสดงความรู้สึกของเธอออกมาดังๆจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม Jiang Feng ปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยวไม่เขามีกองอี้อิงเก้อยู่ในใจและเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะตกหลุมรักผู้หญิงคนที่สอง นอกจากนี้ Jiang Feng ยังสงสัยว่ากองลิ่งชานกำลังทดสอบความรู้สึกของเขาที่มีต่อกองอี้อิงเก้หรือไม่ การพบกับกองอี้อิงเก้ที่ดีที่สุดในโลก Jiang Feng จะภักดีต่อครอบครัวของเขาและกองอี้อิงเก้ในชีวิตนี้แม้ว่าเธอจะเป็นนางฟ้าแต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับกองอี้อิงเก้ในหัวใจของ Jiang Feng อะไรไม่สามารถเมื่อเห็นท่าทีที่แน่วแน่ของ Jiang Feng ใบหน้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของกองลิ่งชานก็แข็งค้างและเธอก็ตกใจกับคำพูดของ Jiang Feng เธอคิดว่า Jiang Feng จะปฏิเสธแต่เธอไม่คาดคิดว่า Jiang Feng จะปฏิเสธอย่างละเอียดถี่ถ้วนฉันไม่ได้ล้อเล่น กงหลิงซานกระพริบตาที่สวยงามของเธอ Jiang Feng พูดอย่างโกรธโกรธฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณเหมือนกัน นอกจากนี้อย่าทดสอบความรู้สึกของฉันที่มีต่อน้องสาวของคุณเพราะฉันสามารถทนต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ อะไรนะเพื่อทดสอบความรู้สึกของเขาที่มีต่อน้องสาวเมื่อมองไปที่ Jiang Feng ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์หัวใจของกองลิ่งชานก็แตกสลาย ฉันชอบให้ Jiang Feng เข้ามายุ่งเกี่ยวกับน้องสาวของฉันได้อย่างไรมีอะไรอีกที่จะทดสอบความรู้สึกของฉันที่มีต่อน้องสาวของฉันนี่มันเกี่ยวกับอะไรฉัน กงหลิงซานต้องการอธิบาย Jiang Feng โบกมือของเขาและพูดว่าตกลงอย่าพูดฉันเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงคุณคุณเข้าใจร่างกายที่บอบบางของกองลิ่งชานสั่นสะท้าน เดิมทีหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีต่อ Jiang Feng แต่ใครจะคาดคิดว่า Jiang Feng จะทำลายสถานะของเขาในหัวใจของเขาด้วยการอ้าปากของเขา Jiang Feng ไม่สนใจ กงหลิงซานเขาชี้ไปด้านหน้าฉันจะไปโรงเรียนของคุณเร็วๆนี้ฉันจะกลับไปหลังจากที่ฉันส่งคุณไปโรงเรียนเธอโกรธมากชัดเจนมากและต้องการให้ Jiang Feng เห็นและเกลี้ยกล่อมเธอ Jiang Feng ไม่สนใจเรื่องนี้เลยเขาพูดอีกครั้ง ยังไงก็ตามฉันไม่ต้องการให้น้องสาวของคุณรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในการประชุมศิลปะการต่อสู้ในวันนี้โดยเฉพาะตัวตนของปรมาจารย์มังกรเข้าใจไหมโอ้กงหลิงซานทำผิดไม่มีทาง Jiang Feng เป็นกังวลเล็กน้อย วันนี้โดงี้อิงซอสมาสเตอร์มิยาโมโตะไดโซคุกเข่าลงเพื่อดูเขาด้วยตนเองและมีผู้คนนับพันเห็น ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะถึงหูของกองอี้อิงเก้หรือไม่ และฉันก็ไม่รู้ว่าตัวตนของดราก้อนหลอดของฉันจะถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์หรือไม่ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ Jiang Feng จึงพูดกับกองลิ่งชานอย่างหัวเสียเล็กน้อย ถึงแล้วกลับไปโรงเรียน Jiang Feng คุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร คุณรู้ไหมฉันกองลิ่งชานมีชีวิตอยู่มาหลายปีแล้วสารภาพว่าฉันชอบคุณคุณปฏิบัติกับฉันอย่างนั้นเหรอกงหลิงซานกำลังจะโกรธจริงๆ Jiang Feng ขมวดคิ้ว คำสารภาพชอบคุณหมายความว่าอย่างไรฉันหมายความว่ายังไง คุณไม่เข้าใจเหรอกองลิ่งชานพูดอย่างโกรธโกรธพร้อมกับวางมือของเธอไว้บนเอวของเธอ Jiang Feng ส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่เข้าใจ โอเคคุณไม่เข้าใจใช่ไหมแล้วฉันจะให้คุณเข้าใจกองลิ่งชานกำหมัดแน่นโหวินาทีต่อมากองลิ่งชานจูบแก้มของ Jiang Feng ด้วยปากที่เซ็กซี่ของเธอ ริมฝีปากเชอรี่ร่วงหล่นและจิตใจของ Jiang Feng ก็ว่างเปล่าจูบเขาถูกเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างกองลิ่งชานจูบจริงๆเหรอ ฉันฉันเช็คอะไรนะสาวน้อยคนนี้หมายความว่ายังไง บทที่ สี่ร้อยแปดสิบ เพิ่มเจ้าน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมวายร้ายตัวโตด้วยการจิกเบาๆกงหลิงซานหน้าแดงและรีบวิ่งออกจากรถ Jiang Feng รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เหลืออยู่บนแก้มของเขาและเฝ้าดูกองลิ่งชานจากไปด้วยดวงตาที่หมองคล้ำแจ่มใส เข้าใจอะไรเป็นไปได้ไหมว่าสาวน้อยคนนี้สนใจฉัน Jiang Feng ส่ายหัวอย่างรวดเร็วเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ดูถูกฉันมาสามปีแล้วเหตุผลที่เธอทำเช่นนี้ต้องเป็นเพราะการแสดงของฉันในการประชุมศิลปะการต่อสู้นั้นน่าทึ่งเกินไปดังนั้นสาวน้อยคนนี้จึงบูชาฉันจากก้นบึ้งของหัวใจของเธอ รู้สึกเหมือนว่าแฟนๆได้พบกับไอดอลและฉันก็ช่วยไม่ได้ มันต้องเป็นแบบนี้ แม้ว่า Jiang Feng จะสับสนเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่คิดมากเกี่ยวกับมัน สำหรับกงหลิงซานที่วิ่งหนีไปใบหน้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของเธอเต็มไปด้วยสีแดง เธออดไม่ได้ที่จะคิดในใจทำไมเธอถึงกล้าได้กล้าเสียนั่นเป็นจูบแรกของฉันและมันถูกมอบให้กับ Jiang Feng คนเลว อย่างไรก็ตามมันไม่สำคัญเนื่องจากเธอชัดเจนมากกงหลิงซันไม่เชื่อว่า Jiang Feng ไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและกล้าแสดงออกชอบที่จะชอบไม่เคยเสแสร้ง กงหลิงซานไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าน้องสาวของเธอรู้เรามาคุยกันทีหลัง เธอชอบ Jiang Feng มากจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ฉันไม่รู้ว่า Jiang Feng เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ แล้วถ้า Jiang Feng ชอบเขาเหมือนกันล่ะ อับอาย ช่างน่าเสียดาย กงหลิงซานไม่รู้เรื่องนี้ Jiang Feng ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย เขาแค่ต้องการเป็นตัวของตัวเองเพราะเขาบูชาเขา หากกองลิ่งชานรู้ความคิดภายในที่แท้จริงของ Jiang Feng กองลิ่งชานคงจะหดหู่มากจนกระอักเลือดออกมา คุณเบนให้จูบแรกของเธอแต่คุณคิดแบบนี้จริงๆคุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ตอนนี้สาวน้อยเหล่านี้เปิดใจกว้างเกินไป โชคดีที่อี้อิงเก้ไม่รู้ ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่สามารถล้างออกได้แม้ว่าฉันจะกระโดดลงไปในแม่น้ำเหลืองก็ตาม Jiang Feng เช็ดรอยลิปสติกออกอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวกงหญิงจะรบกวนเวลากลับบ้าน ความเข้าใจผิดของสโน ในขณะเดียวกันพายุกำลังก่อตัวในคฤหาสน์ของหญิงชรากองสองพี่น้องกองเทียนลอง กองกีอังเกียนและหญิงชรากองกำลังนั่งอยู่บนโซฟา หญิงชรากองมองไปที่กองเทียนลองด้วยความประหลาดใจ เทียนลอง คุณต้องการจัดการกับกองอี้อิงเก้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ ถ้าฉันไม่ออกจากบริษัทหัวใจของฉันจะไม่สงบสักวัน กองเทียนลองกัดฟันเกลียดชังเมื่อเขานึกถึงใบหน้าของกองอี้อิงเก้ในช่วงเริ่มต้น แม้ว่าเขาจะดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกุงชิจิวเวลรี่กรุ๊ป อย่างไรก็ตามกองอี้อิงเก้ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทั่วไปของกุงจิวเวลรี่กรุ๊ปและภายใต้การนำของกองอี้อิงเก้แผนกทั้งหมดก็เป็นระเบียบ แม้แต่อิทธิพลของกองอี้อิงเก้ภายในบริษัทก็ยังเหนือกว่าเขาซึ่งทำให้กองเทียนลองรู้สึกถึงวิกฤตที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น กองกีอังเกียนยังสะท้อน คุณย่าเราต้องไม่เพียงแค่นั่งดูอิทธิพลของกองอี้อิงเก้ในบริษัทเติบโตและไม่ทำอะไรเลย คุณต้องการให้กุงจิวเวอรี่กรุ๊ปตกอยู่ในมือของสาขาหลักประกันหรือไม่ กองหญิงชราเงียบไปเมื่อนึกถึงการระเบิดอย่างรุนแรงที่ Jiang Feng และกองอี้อิงเก้ได้นำมาสู่บริษัทเมื่อเร็วๆนี้หญิงชราแทบรอไม่ไหวที่จะผลักทั้งสองคนลงเหวด้วยมือของเธอเอง พวกเขาหยุดมากในสองวันที่ผ่านมาเพราะกลัวการมีอยู่ของ Jiang Feng พวกเจ้ามีความคิดที่ดีอย่างไรพี่น้องเอ๋ยอย่าลืมว่าถ้าเจ้าต้องการปราบปรามกองอี้อิงเก้คุณต้องผ่านระดับของ Jiang Feng ก่อนขยะของ Jiang Feng เริ่มอาละวาดมากขึ้นเรื่อยๆหญิงชรากองมองไปที่ครอบครัวกองสองพี่น้องกองเทียนลองยิ้มอย่างเย็นชาคุณย่ากีอังเกียนและฉันมีแผนอยู่แล้วครั้งนี้เป้าหมายหลักของเราคือ Jiang Feng ไอ้ขี้แย